สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ แปด นะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็แรม หก ค่ำเดือน สิบ แล้วนะคะ พี่น้องนะปีชวดนะคะ แล้วก็เช่นเดิมค่ะ การทำนายโดย การทำนายดวงนั้นทำนายดวงโดยรวมนะคะอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องท่านใดท่านหนึ่งนะคะ แต่ว่าให้พี่น้องนั้นนำเอาแนวทางดีๆ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะคะ การใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทเพิ่มอีกคำหนึ่งค่ะพี่น้องคะกาดไม่ตกนะคะ <laughs> อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยเน้อพี่น้องจ๋าเนาะนะคะ กินร้อนช้อนกลางนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ อย่าลืมใส่หน้าสวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่าง อันนี้ต้องไม่ประมาทนะคะพี่น้องนะ เราอย่านิ่งดูดายนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ย มันยังไม่นิ่งนะคะพี่น้องคะนะ โอเค มาดู การทำนายดวงรายวันกันนะคะ ของพี่น้องวันอาทิตย์นะ ในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษมาดูกันค่ะ อืม พี่น้องวันอาทิตย์นะคะทำนายโดยรวมบอกว่าน่าชีวิตไม่นิ่งเห็นไหมคะเนี่ยหมุนทำงานวนไปแล้วก็ในทุกสิ่งทุกอย่างนั้นยังไม่แน่นอนสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์แต่มันก็จะเริ่มดีขึ้นนะ พี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่ามันจะมีเรื่องเก่าๆนะคะหวนกลับมาให้เรา อ่าคิดถึงหรือไม่ก็เราคิดย้อนหลังก็ได้นะ แต่สำหรับไพ่ใบนี้นี่ป้าหมอคิดว่าน่าเป็นเรื่องเก่าๆเนาะ อย่างเช่นเรื่องของหนี้สินนะอย่างนี้นี่นี่นะคะ หรือเรื่องปัญหาเดิมๆเนี่ยมันก็จะหมุนกลับมาให้พี่น้องได้จิตตกอีกครั้งหนึ่งนะ นะแต่สำหรับ The World ปิดท้ายนั้นพี่น้องวันอาทิตย์เอาไหวเอาอยู่เอารอดนะคะ พี่น้องคะนะ คิดว่าไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรในพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้นะคะอ่ายังคงควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้อยู่ค่ะพี่น้อง ให้พยายามนะคะคิดบวกๆเอาไว้ อย่าคิดย้อนหลังนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันผ่านมาแล้ว ก็ขอให้มันผ่านไปนะคะ พี่น้องค่ะนะอ่าอย่างนี้แล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์จ้าค่ะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันอาทิตย์เรื่องอะไรนี่ สมควรที่จะอ่าเขาบอกว่าถึงเวลาที่เราจะต้อง ปล่อยวางนะคะหนึ่งปล่อยวางทำบุญให้ทานบริจาคเลือดบริจาคโลหิตบริจาคโลงศพนะคะทำในสิ่งที่คิดว่าเป็นบุญกุศลกับพี่น้องวันอาทิตย์เยอะๆนะอย่างนี้นะคะ และทุกอย่างมันก็จะลื่นไหลนะคะ ไปในทางที่ดี เหมือนกับว่าเราหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยเสนียดจันไรไม่มีนั่นเองค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์นะ อ่ามาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขหนึ่งศูนย์ มี สองห้า หนึ่งศูนย์สองห้า นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นทำนายโดยรวมเช่นเดิมนะคะพี่น้องค่ะนะ อ่าพี่น้องวันจันทร์ก็เขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีความวิตกกังวลครุ่นคิดหมกมุ่นนะคะแล้วก็เกิดความลุ่มหลงมัวเมาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ในลักษณะน่าจะเป็นในลักษณะของเรื่องของการเงินนะอย่างนี้ก็คือหมายถึงว่ามีภาระมีพันธะเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แล้วก็พยายามที่จะหาเงินนะคะเข้ามาให้มากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหาเงินได้ค่ะพี่น้องค่ะแต่ให้ไปในทางที่ถูกที่ควรนะคะนะพี่น้องวันจันทร์ค่ะพรุ่งนี้ในเรื่องการเงินระมัดระวังนะ เรื่องของว่าการทำพันธสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะ เราอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วและใจง่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะมันจะมีปัญหาตามมาทีหลังอันนี้ขอย้ำเน้นเรื่องเดียวในเรื่องของการเงินค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องค่ะและก็มีความรู้สึกว่าจะมีคน อายุยังน้อยบริวารนะคะบุตรหลานนะนำช่องทางในเรื่องของการเงินนั้นมาให้พี่น้องวันจันทร์ค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะต้องใช้เงินไปกับ บริวารนะคะซึ่งอายุน้อยกว่าเนี่ยนะคะกับเขาด้วยนะอาจจะเป็นบุตรหลานก็ได้ค่ะพี่น้องวันจันทร์อันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร นะคะทักพิเศษว่าพิเศษว่ายังไงแล้วเนี่ยพี่น้องวันจันทร์พยายามนะคะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้ลงตัวที่สุดนะถือว่ายอดเยี่ยมนะคะแล้วก็ให้เป็นพระราชินีนะคะให้พยายามนะคะควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ ให้ได้นะคะให้สมบูรณ์แล้วก็อุดมสมบูรณ์นะคะดูแลบริวารทั่วถึงเหมือนกับพระราชินีนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขในอนาคตข้างหน้าแต่เราก็จะต้องระมัดระวังนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมานั้น อะไรก็แล้วแต่มินเมว่าอ่ามันจะเข้ามายั่วกิเลสตัณหาของเรานะ และทำให้เราหลงประเด็นอย่างเงี้ยเกิดความโลภเนี่ยไม่ได้เด็ดขาดนะคะพี่น้องวันจันทร์นะอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนค่ะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งห้าหกหนึ่งนะคะหนึ่งห้าหกหนึ่งค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารบอกว่าอ่าอารมณ์ไม่ปกติและยังอารมณ์ไม่ปกติจนถึง พรุ่งนี้ นะคะก็คือวันอังคาร พี่น้องวันอังคารค่ะเนาะก่อนหน้านี้ อารมณ์ร้อนอารมณ์ไม่ปกตินะคะไม่สบายอย่างนี้นะเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ทั้งสิ้นเนาะนะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้สืบเนื่องเลยนะคะพี่น้องนะระวัง จะมีปากมีเสียง นะคะหรือผิดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะ อ่าอันนี้ไม่ได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามินเมว่าจะเป็นแบบนี้ให้พี่น้องวันอังคารระงับอารมณ์ตั้งแต่นี้ทำใจตั้งแต่นี้นะคะเราต้องนิ่งอย่างเดียวนะคะในวันพรุ่งนี้ไม่งั้นจะเกิดเรื่องเพราะว่าเขาจะเอาเรื่องเราได้นะอันนี้ทำนายโดยรวมไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะ สำหรับผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะและมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนในเรื่องของที่อยู่อาศัย นะ ย้ายบ้านแต่ไม่ไปไม่ไกลจากที่เดิมมากนักนะคะแล้วก็โยกย้ายในหน้าที่ตำแหน่งการงานนะคะ ถามว่าไพ่เทมเมอเรนนั้นเป็นไปในทางที่ดีไหมก็ เป็นไปในทางที่ดีละค่ะพี่น้องค่ะนะ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการเงินเนาะยังคงเป็นเงินหมุนอยู่นะคะพี่น้องวันอังคาร อันนี้ขอเตือนนะคะพี่น้องค่ะนะระงับเรื่องอารมณ์นะคะในวันพรุ่งนี้อ่าและก็ มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนี่ให้เย็นเหมือนพระสังฆราชนะคะแล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะอารมณ์ต้องเป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มีการวางแผนมีข้อมูลในการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ต้องมีข้อมูลให้ชัดเจนนี่นะเตือนว่าต้อง สมถะสมดุลหรือมีข้อมูลมีเหตุผลนะคะแล้วก็ใช้ข้อมูลนั้นในการตัดสินใจนะคะพี่น้องวันอังคารมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องศาสนาทำบุญให้ทานการศึกษาได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะอันนี้ถือว่าเป็นไพ่ดี มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสองหนึ่งหนึ่งสี่ สองหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะพี่น้องวันอังคารค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันบอกว่าอ่านะก่อนหน้านี้นะคะในเรื่องของกิจการการงานนั้นตั้งดีควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้นะคะอ่าเป็นพ่อทัพเป็นแม่ทัพได้ในราชาไม้เท้าคือพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะแต่ในวันพรุ่งนี้มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่จะตัดสินใจนะเอ่อต้องเลือกนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งในสองอย่าง เพราะฉะนั้นในไพ่ตัวนี้เป็นไพ่ปริศนาธรรมเนาะในบางครั้ง สิ่งที่เราไม่อยากจะเลือกสักอย่างหนึ่งเนี่ย อ่าไม่อยากจะเลือกสักอย่างหนึ่งเนี่ยเลยมันก็ไม่ได้ค่ะมันต้องเลือกนะแล้วก็ขอบอกว่าให้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดณขณะนี้นะคะอ่าอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นในเรื่องของการงานหนึ่งละสองน่าจะเป็นในเรื่องของคนรัก นะคะบริวารนี่อย่างนี้นะที่เราจะต้องเลือกเขา <laughs> เอาเป็นแบบนั้นกันพี่น้องวันพุธกลางวันมีโอกาสหนึ่งเดินทางสองมีโอกาสออกรถใหม่ได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะอ่าเพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นการดี แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะ คือเรื่องของลังเลสงสัยนะ อึดอัดไม่รู้จะเอาทางไหนเลือกอย่างไร อ่า แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ อ่า เอ็นข้อกระดูกและก็ดวงตานะคะ พี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนี่นะคะ มีข้อบท กฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องกับพี่น้องวันพุธกลางวันด้วยนะคะ มีการเซ็นพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่ว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะ พี่น้องนะไม่ได้เสียเปรียบนะ อ่า เกิดความยุติธรรมแน่นอนค่ะ สำหรับไพ่ชัตริกนะ แล้วก็ขอเตือนว่าให้เราเป็นสมถะสมดุลเดินทางสายกลางจะดีที่สุดนะคะ ในทุกเรื่องค่ะพี่น้องวันพุธกลางวัน มาดูเลขนำโชคค่ะ มีหนึ่งสอง มีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งหนึ่งค่ะ พี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะ มีโปรเจกต์ในหัวมากมาย เครียดเนี่ยคิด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 แล้วก็ไม่ได้ทำนะคะ คิดหารายได้พิเศษ หารายได้เสริม งานเสริมนะคะ เพื่อที่จะให้มีค่าใช้จ่ายนั้นเข้ามาเจือจุนในส่วนของครอบครัวนะคะ อย่างนี้ แล้วก็มีความคิดทั้งเจ็ดเรื่องนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ คิดได้ค่ะ แต่ว่าเอา หนึ่งเรื่องสองเรื่องเอามาทำก่อน เอาเรื่องที่เป็นไปได้ก่อนนะคะ พี่น้องค่ะนะ ไม่งั้นเราคิดหลายเรื่องแล้วเราไม่ได้ทำเราจะจิตตกนี่หัวห้อยหัวทิ่มอย่างนี้ แล้วก็เหมือนกับว่าเรา ล้มเหลวยังไงไม่รู้นะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะ ในการคิดนะ คิดได้ แต่ว่าเอาเรื่องที่เป็นไปได้ ไม่ใช่ฝันกลางวันนะคะ ฝันกลางวันมักไม่เป็นจริงค่ะ พี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการคิดแล้วมันไม่มี มันไม่ เขาเรียกว่าเป็นไปไม่ได้นั่นเองเนาะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นี่คิดจนปวดหัว ปวดหัว ปวดไมเกรน โรคเก่ากำเริบ นะคะ ไม่สบายเนี่ย อย่างนี้เลยนะคะ สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นอย่าคิดต่อนะคะ พี่น้องนะ อืม แล้วก็กังวลในเรื่องของบุตรบริวาร คนในครอบครัวนะคะ คนรักอย่างนี้นะ กังวล แล้วก็รู้สึกว่าเราจะต้องรับผิดชอบเขา และก็กังวลว่าเอ๊ะเราจะดูแลเขาได้ดีหรือเปล่า ต่อไปนี้ อ่า ประมาณนั้นนะคะ เอาเป็นว่าไม่ต้องกังวลค่ะ ทำมันให้ดีที่สุด ณ ปัจจุบันนี้แหละค่ะ นะ เอาเท่าที่เราทำได้ และก็ทำดีที่สุดแล้ว อย่างนั้นเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เครียด อ่า และก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร อ่า ทักพิเศษว่ายังไหวอยู่ค่ะนะ โดยจักรพรรดินะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาและหนัก หาที่ปรึกษาหาคนช่วยเหลือก็ต้องผู้ชายนะคะอายุน้อยอายุมากกว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หัวน่งหัวหน้าหรือครูอาจารย์ของเราหรือเอ่อคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะก็สำหรับไพ่ไพ่ใบนี้นะก็ถือว่ายังมีช่องทางอยู่สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้นะคะอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งมีเลขสองมีเลขหกนะคะมีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งมีเลขสองมีเลขหกนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีบอกว่านะคะอ่าพี่น้องวันพฤหัสบดีก็ทักไม่ค่อยดีนะวิตกกังวลลังเลสงสัยเรื่องอะไรเรื่องใดเรื่องหนึ่งนี่หมกมุ่นครุ่นคิดนะคะและในวันพรุ่งนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบอะไรนะคะ อ่าคิดไปคิดมานี่ก็ติดดาบนะ อันนี้ป้าหมอจะทำนายโดยรวมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานบริวารการเงินก็แล้วแต่ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยรู้สึกว่ายังไม่ได้คำตอบนะคะ ยังไม่ได้คำตอบและเราก็อึดอัดนะหาทางออกไม่ได้ไม่ลงตัวไม่รู้จะไปทางไหนดีมืดแปดด้านก็คือไพ่ตัวนี้ทั้งนั้นเลยค่ะอ่าอย่างนี้นะอย่างนี้อ่าก็แสดงว่าเรายังติดดาบอยู่สิ่งที่อยากจะบอกแนะนำนะคะ ก็คือเราพยายามแกะดาบด้วยตนเองนะคะและก็อย่าหาความเดือดร้อนหาความทุกข์ใส่ตนเองพี่น้องวันพฤหัสบดีดีขึ้นในหลายๆเรื่องแล้วนะคะก่อนหน้านี้นะ และในวันพรุ่งนี้เนี่ยมันมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องเนี่ยทำให้เราติดดาบ หาทางออกไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องวางก่อนนะคะพี่น้องค่ะนะและเราก็จะได้คำตอบค่ะโอเคค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่าเรื่องสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะเดอะเดทนะ อ่าถ้าเป็นอย่างนี้นี่สุขภาพไม่โอเคนะมีโอกาสที่จะไปหาหมอไปโรงพยาบาลหมอนัดนะโรคเก่ากำเริบนะคะสำหรับเดอะเดทนะโรคเก่ากำเริบก็อาจจะเป็นในเรื่องของภูมิแพ้ ลำไส้อักเสบกระเพาะอาหาร นะคะหรืออาจจะมีที่จะต้องทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายบาดเจ็บเอ่อบาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อยหรือผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้ด้วยสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้ต้องระมัดระวังค่ะโอเคมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งแปด นะคะแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะจ๊ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นเดินทางนะคะหาครอบครัวนะ อบอุ่นนะคะมีครอบครัวบริวารนะคะให้การสนับสนุนช่วยเหลือเดินทางและโชคดีหาลูกค้า หาสินค้ามาจำหน่ายอ่าติดต่อเจรจาเรื่องอะไรสำเร็จนะคะมีเงินเข้าหมายความว่าถ้าเราออกเดินทางขายสินค้าก็จะขายดีนะคะถ้าเราติดต่อเรื่องของธุรกิจก็จะได้รับคำตอบไปในทางที่ดี ถ้าสมมุติว่าเราไปขอความช่วยเหลือคนในครอบครัวบริวารนะคนรัก คนบริวารคนรักในส่วนของครอบครัวก็จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีค่ะเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันศุกร์ยังคงดีอยู่นะคะพี่น้องคะและคิดว่าดวงเปิดละพี่น้องวันศุกร์นะคะอ่าไม่ทำนายมากนะคะเอาละและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่าให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะยังคงวิตกกังวลครุ่นคิดเครียดนี่อย่างนี้นะคะอ่าแล้วก็ระมัดระวังโรคเก่ากำเริบก็คือไม่ปวดหัวปวดไมเกรนนี่อย่างนี้นะคะได้ด้วยนะอ่าสำหรับ The Hangman นี่นะคะสามใบนั้นดีหมดพอมาใบนี้นี่ก็ต้องปรับที่ตัวเองละค่ะพี่น้องค่ะให้ดูแลตัวเองเป็นพิเศษเลยค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีหนึ่ง ศูนย์ มี สอง สามนะคะหนึ่ง ศูนย์ สอง สามค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะจ๊ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกัน นะคะดีละดวงเปิดละ กินดีอยู่ดีนะอาหารการกินเพียบ <laughs> นะอย่างนี้นะโชคดีโชคดีในเรื่องของบุตรบริวารคนรักนี่อย่างนี้นะคะโชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะอย่างนี้นะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็ รู้สึกว่าปล่อยวางนะคะเป็นสมถะสมดุลนะคะรู้จักที่จะใช้ชีวิตให้สงบบ้างไม่รุ่มร้อนใจเย็นขึ้นนี่อย่างนี้การงานตั้งดีขึ้นค่ะ อ่าทำงานงานที่หนักๆนะคะก็สามารถที่จะเคลียร์งานได้หมดแล้วก็เลื่อนเป็นสเต็ปนะคะอย่างนี้นะความก้าวหน้าในเรื่องของการงานและกิจการนั้นดีขึ้นกว่าเดิมคือพี่น้องวันเสาร์นะคะอ่าถือว่าดีมากๆเลยค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะ สองตัวเลยค่ะรู้สึกว่า The Hermit Hermit ขึ้นพี่น้องวันเสาร์น่าจะไปบวช <laughs> เพราะว่า <laughs> ปล่อยวางและ ปล่อยวางและค่ะนะ รู้สึกว่าจะเข้าใจชีวิตเข้าใจธรรมะมากยิ่งขึ้นเพราะขึ้นสองอย่างเลย The Hermit Hermit นะคะนี่อย่างนี้นะอ่าก็ถือว่าดีนะคะพี่น้องค่ะนะอ่ารู้จักปล่อยวางเข้าใจชีวิตนะเป็นสมถะสมดุลขึ้นนะและก็อีกตัวหนึ่งก็คือขึ้นซ้อนแบบนี้น่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องศาสนาทำบุญให้ทานนะคะอ่าทำในเรื่องดีๆแล้วก็ หาความรู้ใส่ตนเองนะ หาความรู้ใส่ตนเองอบรมคอร์สสั้นๆนะหรือทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารนะอย่างนี้ได้ด้วยนะคะพี่น้องวันเสาร์ถือว่าดีค่ะอ่ มาดูเลขนำโชคค่ะมีหนึ่งเก้ามีแปดเก้านะคะหนึ่งเก้าแล้วก็แปดเก้านะคะพี่น้องวันเสาร์ดีค่ะเที่ยวนี้นะค่ะแล้วก็ป้าหมอขออวยพรให้กับพี่น้องทั้งทั้งแปดวันเกิด กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ